โอเคตายหมดแล้ว ตัวตึง
One enemy remaining.
โอเค
ตัวตึงอยู่หน้าเอ อุ้ยตึงจริง
ไอ้เหี้ยจริง
รอมันวางได้ Wait for plan เฮ้ยสวย เออ จะชูไข่ตรงนี้ไม่มีเพื่อน หัวอยู่เลยอยู่ยาวแต่มันแต่มันกระโดดบอลขึ้นมายิงหัวได้นะ
ๆสี่สิบ
ตัวขึ้นมาแล้วทางซ้าย
เฮ้ยหัวติด
ว้า
Last player standing.
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
อุ้ย
เหี้ย
บังตา